สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันแบบเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคมแล้วนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยหากคุณมีเรื่องของการพูดคุยต่อรองผลประโยชน์นะวันนี้ถือว่าได้เปรียบนะแล้วก็เรื่องของโชคลาภค่ะก็ยังมีให้เห็นอยู่พอสมควรเลยระมัดระวังสักนิดหนึ่งค่ะคือในเรื่องของสุขภาพส่วนคนที่เกิดวันเสาร์วันศุกร์แล้วก็วันพุธดวงวันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าต้องหนักอกหนักใจนะคะจะต้องไปสะสางงานเก่าๆหรือปัญหาเดิมๆที่มันเงียบหายไปมาระยะหนึ่งแล้วนะคะตรงเนี้ยมันจะกลับมาทำให้คุณต้องปวดหัวแต่คุณจะโชคดีตรงที่ว่าคุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานนะคะแถมการเงินวันนี้นะคล่องไม้คล่องมือค่ะรวมถึงการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นกัน สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเหลืองสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีขาวส่วนเครื่องประดับนำโชคนะคะก็อย่างที่บอกนะว่าในรอบสัปดาห์นี้ค่ะให้ใช้เครื่องประดับที่มีสีเขียวจะเป็น พลอยสีเขียวก็ได้นะคะเขียวส่องมรกตหรือหยกก็ได้นะคะตรงนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยมีโชคแล้วก็มีความเป็นมงคลเข้ามาหาเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบูชาเพื่อจะเสริมดวงการเงินก็ดีหรือโชคลาภก็ดีเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้ค่ะขอให้เป็นองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลวงปู่หลิวแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเสริมดวงเรื่องการงานนะให้การงานในอุปสรรคต่างๆให้มันหดหายไปนะคะให้มีความเจริญรุ่งเรืองก็มีพระศิวะองค์พระปิยมหาราชแล้วก็หลวงพ่อโตคนที่เกิดในเดือนตุลาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดแล้วนะขอให้มีการถวายผ้าไตรจีวรนะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับกระเบื้องมุงหลังคาก็ได้อันนี้ส่งตรงนี้ค่ะจะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินไปถึงจุดหมายที่เราตั้งเป้าไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือจะทำให้ชีวิตเราค่ะมีความเป็นอยู่ที่ราบรื่นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเลยทีเดียวส่วนเรื่องของอาหารตรงนี้ค่ะที่เราจะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานก็ดีเนี่ยขอให้ในอาหารนั้นนะคะมีผักที่เป็นยอดนะคะเช่นผักตำลึงผักฟักทองยอดผักแม้วผักกระเฉดเนี่ยค่ะนะคะเพราะตรงนี้ค่ะจะเป็นเคล็ดที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะจะหยิบจะจับอะไรทุกอย่างมันจะอยู่ในอุ้งมือเรานะคะแล้วก็ธุรกิจการค้าก็สามารถต่อยอดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายด้วยเช่นกัน มาดูกันสักนิดนะคะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 642 แล้วก็ 71 รอบนี้นะตัวเด่นเลข 4 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 บนแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลข 2 ก็เข้ามาในหลักหน่วยบนด้วยชุดวินค่ะเข้ามา 2 ตัวบนเลยนะคะคือเลข 42 ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 983 แล้วก็ 46 รอบนี้ตัวเน้นเลข 4 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 ล่างนะคะแล้วก็ยังเข้ามา 2 ตัวล่างของชุดวินด้วยนะคะชุดวินวางไว้ให้มีเลข 46 ส่วนในรอบ 19.30 น.
เลขที่ออกคือ771แล้วก็87รอบนี้ตัวเน้นเลข8เข้ามาในหลัก10ล่างค่ะแล้วก็ในชุดวินเนี่ยก็เข้ามาทั้ง2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเลยนะ2ตัวบนคือเลข71แล้วก็2ตัวล่างคือเลข87นั่นเองมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่6ตุลาคม2565ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข6เลข8เลข1เลข4เลข2เลข0เน้นไปที่เลข6กับเลข8ชุดจับคู่6 3 6 5 6 7 6 9 3 8 5 8 7 8 9 8แล้วมาถึงช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข5เลข3เลข1เลข0เลข7เลข9เน้นไปที่เลข5กับเลข3ชุดจับคู่5 2 5 4 5 6 5 8 2 5 4 5 6 5 8 5ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข1เลข4เลข3เลข5เลข9เลข8เน้นไปที่เลข1กับเลข4ชุดจับคู่1 0 1 2 1 6 1 7 0 4 2 4 6 4 7 4อันนี้ก็เป็นทั้ง3ช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีที่6ตุลาค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้านะคะในวันพรุ่งนี้กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมีดับมีวันนี้ก่อนจากกันขอให้ทุกคนรับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ